ปัญหาการจัดการสต็อกของคุณจะหมดไป เพียงใช้บริการของ MyCloudFulfillment คลังสินค้าออนไลน์สำหรับธุรกิจ e-commerce แค่เก็บของไว้ที่เราก็สามารถทำการแพ็คส่งตามออเดอร์ให้คุณได้อัตโนมัติ ระบบของเราช่วยให้คุณสามารถจัดการออเดอร์ พร้อมเช็คสต็อกของคุณแบบเรียลไทม์ เริ่มต้นทำงานกับเราง่ายๆ โดยกรอกข้อมูลสินค้า หรือ Import ไฟล์สินค้าของคุณเข้าระบบ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที เท่านี้คุณก็สามารถจัดแจงสินค้าหลากหลาย SKU Lot Expiry Date ไว้ในระบบเราได้ทันที เมื่อคุณสร้าง SKU เสร็จแล้วนำสินค้าเข้าคลังก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก โดยไปที่เมนู Send to Warehouse Create Inbound Order ได้ง่ายๆ เพียงกำหนดคลังสินค้า วันที่และเวลาที่ต้องการจัดเก็บ Add SKU ได้ตามต้องการ จากนั้นกด Submit Inbound ได้เลย เท่านี้สินค้าก็จะถูกรับเข้าจัดเก็บไว้ในคลังของเรา เพื่อเตรียมพร้อมที่จะจัดส่งไปยังลูกค้าของคุณต่อไป ที่เมนู Inventory คุณสามารถดูการเคลื่อนไหวของสินค้าจำนวนสินค้า วันหมดอายุแบบราย SKU เมื่อมีออเดอร์เข้ามา คุณแค่กด Create Order เพื่อส่งคำสั่งซื้อเข้าระบบเราได้ทันที เพียงใส่ข้อมูลจัดส่งของลูกค้า สินค้าที่ต้องการ วิธีการจัดการออเดอร์ และ packaging เท่านี้ข้อมูลออเดอร์จะถูกบันทึกเข้าระบบ และทีมงานของเราจะดำเนินการหยิบสินค้า พร้อม QC สินค้า แพ็คสินค้า พร้อมเก็บภาพผ่านกล้องวงจรปิด และส่งภายในวันเดียวกัน ถ้าคุณไม่อยากกรอกข้อมูลออเดอร์เอง คุณสามารถเชื่อมต่อรับออเดอร์อัตโนมัติได้ ผ่านการเชื่อมต่อ API ซึ่งจะทำให้คุณขายพร้อมกันหลายช่องทาง โดยใช้สต็อกที่เดียวกันได้ เพียงเข้าไปที่เมนู Marketplace Setting ระบบจะแสดงช่องทางการขายที่เชื่อมต่อเอาไว้ แค่ใส่ API Key เข้าไป ระบบเราก็เชื่อมช่องทางการขายได้อัตโนมัติ นอกจากนี้ ระบบจะทำการจัดเก็บข้อมูลออเดอร์ Users Customers แบบอัตโนมัติ สามารถกรองชุดข้อมูลได้ตามความต้องการ เพื่อไปประกอบการตัดสินใจและต่อยอดธุรกิจคุณได้ทันที MyCloudFulfillment ผู้ช่วยมืออาชีพที่ทำให้การขายหลายช่องทางของคุณเป็นเรื่องง่าย หมดกังวลเรื่องงานหลังบ้าน ไว้ใจเราที่เดียวจบ